แสงสุรีรุ่งโรจน์ชื่อจริงว่าเฉลียวไกรอ่ำเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่ สิบสาม ตำบลคำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรคนโตของนายแพร้วและนางยุ้ยไกรอ่ำ จบการศึกษาชั้นป สี่ ที่โรงเรียนวัดบ้านจานใกล้บ้าน ชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก เริ่มร้องเพลงประกวดมาตั้งแต่อายุ เก้า ขวบส่วนมากจะร้องเพลงของชายเมืองสิงห์และรุ่งเพชรแหลมสิงห์ มีแพ้ชนะคล้าเคล้ากันไป ด้วยพ่อกับแม่แยกทางกัน ตั้งแต่เฉลียวยังเป็นเด็ก จึงทำให้ชีวิตลำบากพอสมควร พอเริ่มเข้าสู่วัยแตกพาน ก็ไปรับจ้างแบกข้าวโพดขายที่อำเภอปากช่อง ทำงานโดยได้รับค่าจ้างเป็นปี ปีละ หนึ่งพัน บาท โดยเฉลี่ยค่าแรงเดือนละไม่ถึงร้อย หลังจากเลิกจากงานแบกข้าวโพด ก็ยึดอาชีพกรรมกรแบกหามทั่วไป เรียกว่าไม่เกี่ยงงาน หนักเอาเบาสู้ ขอเพียงให้ได้เงินมาประทังชีวิต ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ขณะนั้น เฉลียวอายุได้ สิบเก้า ปี ก็ได้ลาบ้านเกิดเดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อหาหนทางเป็นนักร้องตามที่ตัวเองใฝ่ฝัน แต่เส้นทางการเป็นนักร้องไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ปัญหาหลักในการเข้ามาแสวงโชคในกรุงเทพของนักร้องทุกคนก็คือไม่มีเงินในการเลี้ยงชีพ เฉลียวไกรอ่ำก็เช่นเดียวกัน เมื่อเงินที่นำติดตัวมาหมดลงก็ต้องดิ้นรนหางานทำเพื่อหาทางเอาตัวรอดไว้ก่อน ในที่สุดเฉลียวก็ได้ไปสมัครงานอยู่ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์สุขุมวิท สิบเอ็ด ถนนสุขุมวิทกรุงเทพ ในตำแหน่งพนักงานล้างจาน ได้ค่าแรงเดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ในระหว่างทำหน้าที่ล้างจานอยู่ สาม ปี ก็ได้ศึกษาวิธีทำอาหารไปด้วย จนเกิดความเชี่ยวชาญจึงได้รับเลื่อนชั้นให้เป็นกุ๊กอาหารฝรั่ง ทำให้รายได้ดีขึ้น จนพอมีเงินเก็บไว้บ้าง ทำงานเป็นกุ๊กอยู่นานถึง เจ็ด ปี ที่จริงอาชีพนี้น่าจะเป็นอาชีพหลักที่สามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ในใจเฉลียวก็ยังคุกรุ่นไปด้วยเสียงเพลง จึงพยายามหาช่องทางในการเข้าไปเป็นนักร้องลูกทุ่งให้ได้ในช่วงเวลาที่ทำงานอยู่ที่โรงแรม ยามว่างก็ตระเวนไปร้องเพลงประกวดอยู่เป็นประจำ ครั้งหนึ่งเคยไปร้องประกวดที่เวทีสุภาพงษ์ลาดพร้าว มีโอกาสได้รู้จักกับไพลินรุ่งโรจน์ ซึ่งเป็นนักร้องจากวงดนตรีจิรบุตรของครูรังสรรค์จิรสุขจึงได้เป็นเพื่อนกัน จนวันหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปรีชาประภาชื่นได้จัดประกวดร้องเพลงเงาเสียง สายันสัญญาที่ตลาดปากคลองตลาดใหม่แถวบางพลัด โดยนำเพลงที่สายันร้องประกอบไว้ในภาพยนตร์เรื่องขยะสังคมมาให้ร้องประกวด ซึ่งมีเพลงอยู่สองเพลงคือ หนึ่ง เพลงขยะสังคมร้องโดยสายันสัญญา แต่งโดยครูชลธีทานทอง สอง เพลงขยะมนุษย์ขับร้องโดยสายันสัญญา แต่งโดยครูพงศักดิ์จันทรุขา เฉลียวไกรอ่ำเลือกที่จะร้องเพลงขยะสังคม ผลการประกวดในครั้งนั้นปรากฏว่าเขาได้รับรางวัลชนะเลิศ หลังจากนั้นเพื่อนที่ชื่อไพลินรุ่งโรจน์แห่งวงดนตรีจิรบุตรก็ได้พาเข้าไปพบกับครูสำริดรุ่งโรจน์หรือสำริดสีเผือกที่สำนักงานวงดนตรี ซึ่งขณะนั้นครูสำริดเป็นนักแต่งเพลงประจำอยู่วงดนตรีจิรบุตร เฉลียวไกรอ่ำจึงขอฝากตัวเป็นศิษย์ของครูสำริด ครูสำริดก็มีความยินดีและมอบเพลงมาให้สองเพลง คือเพลง แห่ขันหมากและน่าอร่อยโดยครูคิดค่าเพลงเพลงละหกร้อยบาทเมื่อได้เพลงมาแล้วเฉลียวก็ให้เพื่อนพาไปพบครูสมัครวงศาโรจน์เพื่อทำดนตรีให้ครูสมัครคิดค่าทำดนตรีเพลงละหกร้อยบาทเหมือนกันตอนนั้นเขายังพอมีเงินเก็บจากการทำงานจึงมีทุนทำเพลงและในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองเมื่อทำดนตรีเสร็จก็ไปเช่าห้องบันทึกเสียงโรต้าในการร้องบันทึกเสียงครั้งแรกในชีวิตจำนวนสองเพลงโดยที่ครูสำริดรุ่งโรจน์เป็นผู้ไปควบคุมการบันทึกเสียงด้วยตัวเองและจากการที่ตัวเขาร้องชนะเลิศในการประกวดเงาเสียงสายันสัญญาเพราะฉะนั้นในการร้องบันทึกเสียงครั้งแรกเพลงแห่ขันหมากเขาจึงร้องในแนวเสียงของสายันสัญญาอย่างเต็มรูปแบบและขณะที่ร้องไปถึงท่อนที่ว่าก็เราคนจนไม่มีรถยนต์จะขี่จ่าจวบหรือสุขสันต์หรรษาซึ่งนั่งอยู่ในห้องอัดด้วยได้ทักท้วงขึ้นว่าเสียงดูจะเหมือนสายันสัญญาไปนะเดี๋ยวคนฟังเขาจะสับสนเหมือนที่เคยมีปัญหามาก่อนแล้วหน้านี้ตอนที่ครูพรพรนารายณ์นำสัญญาสายันมาร้องเสียงทับสายันสัญญาทำให้คนฟังสับสนไม่รู้ว่าใครเป็นตัวจริงตัวปลอมครูสำริดรุ่งโรจน์ได้ฟังดังนั้นเมื่อได้ฟังความเห็นจากผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการวิทยุและวงการเพลงทักท้วงมาท่านก็สั่งเบรกและยอมแก้เนื้อท่อนนั้นโดยครูสำริดแก้จากคำร้องที่ว่าก็เราคนจนไม่มีรถยนต์จะขี่เปลี่ยนเป็นก็แสงสุรีรุ่งโรจน์ไม่มีรถขี่เพื่อให้คนฟังได้รู้ว่านักร้องคนนี้ชื่อแสงสุรีรุ่งโรจน์ซึ่งเนื้อหาของเพลงท่อนนี้ถือว่าเป็นท่อนเด็ดหลังจากเพลงแห่ขันหมากถูกเปิดออกอากาศเพียงไม่นานก็กลายเป็นเพลงฮิตติดตลาดชื่อของแสงสุรีรุ่งโรจน์โด่งดังเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงตั้งแต่นั้นและก็เท่ากับว่าชื่อแสงสุรีรุ่งโรจน์นั้นครูสำริดรุ่งโรจน์เป็นผู้ตั้งให้และเป็นการตั้งสดๆในห้องอัดนั่นเองหลังจากนั้นครูสำริดรุ่งโรจน์ก็แต่งเพลงชุดที่สองให้เขาอีกหกเพลงดังต่อไปนี้ หนึ่ง หิ้วกระเป๋า สอง แฟนเขาเราดัง สาม หนาวนอกร้อนใน สี่ น้ำตานาคตก ห้า ดอนประดู หก สารภาพรักในหกเพลงนี้เพลงหิ้วกระเป๋าดังมากที่สุดจนได้รับโล่รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งที่สองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงสามโล่คือ หนึ่ง ขับร้องยอดเยี่ยมโดยแสงสุรีรุ่งโรจน์ สอง คำร้องทำนองยอดเยี่ยมโดยครูสำริดรุ่งโรจน์ สาม ดนตรียอดเยี่ยมโดยครูสมัครวงศาโรจน์แสงสุรีรุ่งโรจน์เล่าให้อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงฟังว่าในขณะที่มีชื่อเสียงโด่งดังครูสำริดรุ่งโรจน์ก็นำไปฝากให้กับนายทุนคนหนึ่งซึ่งเป็นหัวหน้าวงดนตรีลูกทุ่งชื่อดังช่วยทำวงให้ในราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทและในสัญญาระบุว่าการแสดงแต่ละคืนแสงสุรีจะได้รับค่าตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แต่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นครูสำริดรุ่งโรจน์ก็จะแบ่งไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าการแสดงในแต่ละคืนแสงสุรีได้รับค่าตัวเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมันก็แปลกดีนะนี่คือสิ่งที่อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงเขียนไว้นะครับในขณะที่ออกร้องเพลงหน้าเวทีเขาเป็นหัวหน้าวงแต่พอร้องเพลงเสร็จได้รับค่าตัวแบบนักร้องลูกวงเขาบอกว่ารู้สึกขื่นขมเหมือนกันแต่เพราะว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์จึงพูดไม่ออกซ้ำเพลงที่ครูสำริดแต่งให้ในแต่ละเพลงเขาจะต้องจ่ายค่าเพลงให้กับครูอีกเพลงละหกร้อยบาทอีกต่างหากดูเหมือนว่ารายได้จากอาชีพร้องเพลงจะฝืดเคืองกว่าการทำอาชีพกุ๊กที่โรงแรมแอมบาสเดอร์เสียอีกแสงสุรีบ่นให้ฟังต่อมาในปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง เขาก็บันทึกเสียงเพลงในชุดที่สามออกมาอีกหลายเพลงเช่น หนึ่ง รักสาวเสื้อลายคำร้องทำนองโดยสำริดรุ่งโรจน์ สอง แฟนจ๋าอยู่ไหนคำร้องทำนองสำริดรุ่งโรจน์ สาม สามเณรกำพร้าคำร้องทำนองสำริดรุ่งโรจน์ สี่ จับตัวตีตราจองคำร้องทำนองโดยสวงสันติสาวสวยเรนูคำร้องทำนองโดยสวงสันติ หก ความจริงจากใจคำร้องทำนองตินกรทิพมาศและเพลงอื่นๆอีกหลายสิบเพลงจากของครูสำริดรุ่งโรจน์ด้วยและนักแต่งเพลงอื่นๆด้วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาแสงสุรีรุ่งโรจน์เดินสายรับใช้แฟนเพลงทั่วประเทศและร้องเพลงบันทึกเสียงต่อเนื่องมาเรื่อยๆมีทั้งเพลงที่โด่งดังมากเพลงที่พอมีคนรู้จักและเพลงที่ไม่ดังเกือบสองร้อยเพลงหลังจากเลิกการทำหน้าที่เป็นหัวหน้าวงก็ผันตัวเองไปเป็นนักร้องรับเชิญทั่วไปหลังจากเพลงลูกทุ่งเริ่มซบเซาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมาชื่อของแสงสุรีรุ่งโรจน์ก็เริ่มห่างหายไปจากวงการเพลงเช่นเดียวกับนักร้องอื่นๆอีกหลายคนชื่อของแสงสุรีรุ่งโรจน์ปรากฏเป็นข่าวขึ้นอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเขาได้ตีตั๋วไปร้องเพลงที่สหรัฐอเมริกาตามเส้นทางที่นักร้องลูกทุ่งอื่นๆได้ไปบุกเบิกไว้ไปแต่ละครั้งใช้เวลาครึ่งปีบ้างหนึ่งปีบ้างแล้วแต่ว่าจะมีงานชุกแค่ไหนแต่การไปร้องเพลงต่างประเทศในครั้งนั้นแสงสุรีรุ่งโรจน์เกิดโชคร้ายแพ้อากาศหนาวทำให้ปอดชื้นจนกลายเป็นโรคปอดบวมหลังจากเดินทางกลับประเทศไทยโรคปอดบวมก็กลายเป็นโรคประจำตัวที่รักษาไม่หายจนต้องใช้ยาพ่นอยู่เป็นประจำซ้ำในระยะหลังมีโรคเบาหวานแทรกซ้อนและในตาข้างขวาเป็นต้อกระจกซ้ำเข้าไปอีกชีวิตในบั้นปลายต้องต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บจนไม่สามารถร้องเพลงได้อย่างเต็มที่จนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาล้มป่วยอย่างกระทันหันภรรยาซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพรินซ์สุวรรณภูมิและถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสมุทรสาครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันรุ่งขึ้นแพทย์ตรวจพบว่าแสงสุรีรุ่งโรจน์โชคร้ายติดเชื้อโควิดและเชื้อได้ลุกลามลงปอดแล้วแสงสุรีรุ่งโรจน์ได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีจากทีมแพทย์ของโรงพยาบาลสมุทรสาครจนอาการทำท่าว่าจะดีขึ้นเริ่มรู้สึกตัวลืมตาได้พูดเสียงแผ่วเบาได้บ้างและเริ่มทานโจ๊กได้คุณหมอจึงนำออกจากห้อง ไอ ซี ยู มารักษาตัวอยู่ที่ห้องปลอดเชื้อท่ามกลางความดีใจของทีมแพทย์และภรรยารวมถึงผู้ที่คอยติดตามอาการป่วยอย่างใกล้ชิดแต่แล้วจู่ๆตอนเช้าของวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แฟนเพลงก็ได้รับข่าวร้ายแสงสุรีรุ่งโรจน์ได้เสียชีวิตแล้วเมื่อเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีซึ่งทุกคนคาดไม่ถึงว่าท่านจะด่วนจากไปไวขนาดนี้
ผม แสงสุรีรุ่งโรจน์ครับเจ้าของผลงานเพลงรักสาวใส่เสื้อลายเจ้าของผลงานเพลงหิ้วกระเป๋าแห่ขันหมากสามเณรกำพร้าคุณทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจผมอยู่นะครับที่ เมตตาให้กำลังใจผม ดูแลผมนะครับน้องใส่เสื้อลาย ใช้ไรจริงหนอชมนง จมูกน้องนางก็โด่ง คิ้วโค้งเหมือนวงรูปเขียว สาวใดว่าสวย สวยก็ยังไม่ถึงครึ่งเสียว ใส่เสื้อดอกลายสีเขียว สวยนะเขียวติดตรึงถึงใจ
ขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่บันทึกข้อมูลดีๆไว้ให้เราได้เล่าขานต่อ